ขอเชิญชวนทุกท่านไปกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม และหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ผมอยู่ที่วัดอัมพวันนะครับ เจดีย์ที่เห็นนั่นคือเจดีย์ของที่อยู่ที่วัดนี่เอง เดี๋ยวจะเข้าไปกราบพระด้วยกันครับ นี่บริเวณรอบ พระมหาเจดีย์นะครับ จัดแต่งไว้สวยงามมาก ก็ถ้าพูดถึงว่า วัดอัมพวันก็คือสำนักปฏิบัติกรรมฐาน ของหลวงพ่อจรัญที่มีชื่อเสียงนะครับ ผู้คนก็รู้จักกันทั่วประเทศ นี่ฮะ สวยงามมาก วัดวาก็จัดในบรรยากาศที่ ร่มรื่นครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูในเจดีย์กัน ตอนนี้บ่ายสองมั้งครับ ก็ข้างนอกจะ แดดร้อนนะครับ แต่พอเข้ามา ในร่มเงาของ พระมหาเจดีย์แล้วเย็นครับ
นี่หยิบได้เลยค่ะหลวงพี่ท่านทำมาค่ะ เป็นดอกไม้ที่ใช้ในงานหลวงพ่อ
นี่ครับเข้ามาข้างล่าง สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู เหรียญหลวงพ่อ วัตถุมงคลนะครับ ที่สร้างในสมัยที่ หลวงพ่อยังอยู่นี่ครับ เข้าได้แค่นี้ อันนี้จัดสร้างในพ.ศ. 2554 นะครับ มีพระกริ่งชัยวัฒน์พรหมบันดาลชุดกรรมการด้วย เดี๋ยวจะ ขึ้นไปด้านบนนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขพระธรรมสิงหบุราจารย์ จรัญ ฐิตธัมโม คือบริเวณที่เก็บ สรีระสังขารของหลวงพ่อนะครับ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็น ที่ประดิษฐาน ตราตั้ง สมณศักดิ์ต่างๆ ของหลวงพ่อนะครับ จนมา อันนี้ครับ เริ่มตรงพระครูประหลัดจรัญทิตธรรมโม นะฮะภาพก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็เป็นอันนี้เป็น พระครูสัญญาบัตรชั้นตรี พระครูภาวนาวิสุทธิ์นะครับ เป็นพระครูสัญญาบัตร ผู้ช่วยพระอารามหลวงชั้นเอก ใน ราชทินานามเดิม คือพระครูภาวนาวิสุทธิ์ ต่อมาก็ เป็นพระครูภาวนาวิสุทธิ์ พระครูสัญญาบัตรชั้นเอก เจ้าคณะอำเภอ เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญในพระราชทินานามที่พระภาวนาวิสุทธิคุณ พ.ศ. 2531 ครับ เป็นพระราชสุทธิยานมงคล พ.ศ. 2535 ครับ เป็นพระเทพสิงหบุราจารย์ภาวนา วิธานโกศล พ.ศ. 2544 ครับ และเป็น พระธรรมสิงหบุราจารย์ภาวนาปฏิภาณโกศล พุทธศักราช 2547 ครับ ภายในติด air condition นะครับ เย็นสบาย สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานที่ ที่แสดงประวัติของท่าน นะครับ อันนี้เป็นประวัติพ่อแม่ครูอาจารย์ ประวัติพระอริยสิงห์ ปุตโส พระอาจารย์ดีธรรมทโร พระอาจารย์จากคังคสโร หลวงพ่อสนั่น พระอาจารย์เตชินทะชาวพม่า แล้วก็ เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอยู่ญาโนทโยวัดสะเกศราชว มหาวิหารกรุงเทพมหานครครับ ด้านนี้ก็จะเป็นประวัติพ่อแม่ครูอาจารย์ เริ่มตั้งแต่ นี่ครับ หลวงพ่อเดิม พระธรรมธีรราชมหามุนีโชดกญาณสิทธิ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรหลวงพ่อจงพุทธสโรวัดหน้าต่างนอก จัดตั้งประดิษฐานไว้ให้สวยงามมากครับ ส่วนตรงนี้ก็จัดฉายภาพยนตร์ คงจะเป็นประวัติของวัดนะครับ อันนี้ก็เป็นห้อง ฟังธรรม ห้องฟังธรรมจะมีอยู่หลายห้องนะครับนี่อีกห้องหนึ่ง บทสวดพระหุงนี่แหละครับที่หลวงพ่อจรัญท่านนำพาสวด ในหนังสือต่างๆของหลวงพ่อเราจะพบเห็นอยู่เสมอ อันนี้ เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่สวยงามมาก เป็นการ ผจญมารนะครับ อันนี้หลวงพ่อท่านอธิบายเรื่องการยืน เพื่อที่จะเดินจงกรมนะครับเป็นภาพยนตร์ให้ชม อันนี้ตัวอย่าง ทางเดินจงกรมนะครับถ้าเป็นหินอย่างนี้มันจะนวดเท้าไปด้วย มุ่งเน้นสร้างสติ ห้องนั่งสมาธิครับ
การนั่งสมาธินี้ นั่งกำหนดด้วยที่บท
นี่เป็นท่า การเดินนะครับขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ กรรมฐานคือการแก้ปัญหาชีวิตที่ดีที่สุด พระธรรมสิงหบุราจารย์จรัญทิตธรรมโม ที่เราคุ้นชินกันก็คือหลวงพ่อท่านจะสอนสติปัฏฐานสี่นะครับกายเวทนาจิตธรรม มาตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของท่านนะครับ พร้อมด้วย อัฐบริขารต่างๆหลวงพ่อท่านจะ มีหนังสือมีปากกาอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อจดบันทึกเรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวที่ลูกศิษย์ท่านที่ไปปฏิบัติธรรมมาแล้วก็เจอประสบการณ์ก็จะมาเล่าให้ท่านฟัง ท่านก็จะมา เทศให้ญาติโยมฟังแล้วก็มาบันทึกเป็นเรื่องราวหนังสือต่างๆมามากมายนะครับ ดูในด้านนี้ ผมคงไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับด้านบนน่าจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุ นี่ทางขึ้นไปนะครับที่ผมเดินขึ้นไปเมื่อสักครู่ ด้านนี้ก็จะเป็นห้อง สารพัดประโยชน์นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นการแสดงผลงานของหลวงพ่อ ซึ่งท่านมี ผลงานในการเผยแผ่นะครับ มีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ตรงนี้ก็เป็นที่จัดประชุมสำหรับพระสงฆ์นะครับ เฉพาะพระเจ้าหน้าที่
กราบสรีระสังขารพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ได้มาไหว้หลวงพ่อที่วัดท่าซุง ไปที่วิหารแก้วร้อยเม็ด ทุกอย่างไม่มีเหตุบังเอิญมีล้วนแต่มีเหตุปัจจัย ที่จะได้มากราบหลวงพ่อ เหมือนกับตอนมาก็ได้ไปกราบ หลวงพ่อจรัญที่วัดอัมพวัน ขากลับก็มากราบหลวงพ่อฤาษีครับ นี้วัน อยู่ในห้วงตรุษจีนอยู่นะครับผู้คนก็ มากันเยอะเลยดูสิ มาไหว้หลวงพ่อกัน ขออนุญาตไปไหว้ ด้วยจิต ถวายหลวงพ่อนะครับ มาก็คิดถึงหลวงพ่อตลอดตั้งแต่หลวงพ่ออยู่ จนหลวงพ่อ ไปนิพพานแล้วก็ยัง เคารพศรัทธาหลวงพ่อเหมือนเดิม ที่เห็นนี้เป็นสรีระของหลวงพ่อ เศียรท่านอยู่นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็กลายเป็นพระธาตุหมด ดูผู้คนที่มาเคารพสักการะหลวงพ่อตอนนี้ เยอะแยะมากมาย โทษนะครับโทษนะครับ ได้มากราบหลวงพ่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลวงพ่อครับผมกลับก่อนนะครับ
ครับน้ำมนต์และยาหม่องหลวงพ่ออยู่ด้านนี้นะครับท่านที่ไหว้หลวงพ่อเสร็จแล้วท่านใดจะบูชาน้ำมนต์ยาหม่องกลับบ้านนะครับ
น้ำมนต์ยาหม่องมีแล้ว
มีเปล่าไม่รู้